ขอต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง สาวโพสต์ภาพปิ่นเก็จมณีส่งพวงหรีดไว้อาลัยแต่สะดุดตาที่นามสกุล ต้องบอกเลยว่าเป็นประเด็นร้อนแรงอย่างมากทีเดียวสำหรับกระแสข่าวลือคู่รักยุค เก้าสิบ หย่ากันแล้ว โดยตอนนี้เป็นเพียงพ่อและแม่ที่ดีของลูกๆ โดยโซเชียลต่างก็โยงไปที่คู่รักอย่างเจปิ่น ที่คบหากันมาอย่างยาวนานกว่า ยี่สิบแปด ปี และเพิ่งฉลองครบรอบแต่งงาน ยี่สิบสอง ปีไปหมาดๆ ก่อนภาพดังกล่าวใน ไอ จี ของเจจะถูกลบออกไป และงานนี้ทำเอาชัดเจนมากขึ้น เมื่อมีผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งได้เผยภาพที่ปิ่นเก็จมณีได้ส่งพวงหรีดไปร่วมแสดงความอาลัยจะเห็นว่าคุณปิ่นนั้นกลับมาใช้นามสกุลพิชัยรณรงค์สงครามแล้ว แต่ก็มีโซเชียลบางกลุ่มบอกว่าปกติคุณปิ่นก็ใช้นามสกุลนี้อยู่แล้วค่ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวค่ะ